บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด สวยประหาร หลังจากคำพูดเหล่านี้จบลงทุกคนดูเหมือนจะเห็นความหวังที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น อีกสามวันผมต้องการอยู่จุดสูงสุดของเยนตู เทพขวางฆ่าเทพเซียนขวางทางก็ฆ่าเซียน หวาอิงเจียยืนเอามือไขว้หลังและพูดอย่างภาคภูมิใจว่าตี้ชุนต้องเป็นของฉันหวาอิงเจีย เขากลับมายังประเทศครั้งนี้เพื่อที่จะได้เป็นราชาของเยนตูแล้วเข้าควบคุมตี้ชุน ตำนานเกี่ยวกับตี้ชุนดึงดูดใจคนมากหวาอิงเจียในฐานะหัวหน้าสมาคมบูโดเขาจะพลาดโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไร ไม่เพียงแต่สมาคมบูโดเท่านั้นแต่ราชวงศ์จิ๋วโจวและตระกูลคิงในจิ๋วโจวต่างก็ได้จัดการประชุมกันอีกด้วย สำหรับกองกำลังระดับสูงในจิ๋วโจวล้วนต้องการควบคุมตี้ชุนทุกคนรู้ดีว่าไม่ว่าใครก็ตามที่สามารถควบคุมตี้ชุนได้คนคนนั้นก็มีศักยภาพที่จะไปถึงจุดสูงสุดของจิ๋วโจวได้ ในเวลานี้ที่ห้องประชุมวิดีโอของตระกูลคิง
ตั้งแต่ที่ราชวงศ์กวนเลือกที่จะติดตามหยางเฉิน และหลังจากที่ตระกูลเฉาถูกแทนที่ด้วยตระกูลฉิน ในปัจจุบันมีเพียงสามตระกูลที่เหลืออยู่ในพันธมิตรของตระกูลคิง
ในห้องประชุมทางวิดีโอราชาเป้ราชาเซลและราชาหมาการแสดงออกของพวกเขาเคร่งขรึมอย่างยิ่ง คิดไม่ถึงว่าหัวหน้าสมาคมบูโดอย่างหวาอิงเจียจะกลับมาที่เยนตู ราชาเปเยกล่าวไอ้เฒ่าทารกคนนี้กลับมาในครั้งนี้เห็นได้ชัดว่ามาเพราะมาแย่งชิงตี้ชุน มีข่าวลือว่าบูโดของมันได้เข้าสู่แดนเทพเมื่อหลายปีก่อนและยังมีข่าวลือว่าความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ได้ก้าวสู่แดนเทพชั้นยอดคงที่แล้ว ราชาเซลกล่าวอย่างเคร่งขรึมบางทีแม้แต่ผู้แข็งแกร่งสูงสุดของตระกูลคิงก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ราชามาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าราชาเป้คุณบอกว่าหลิวเหล่าเก้จากเมืองเหมียวบอกว่าเมื่อเรารวบรวมผู้แข็งแกร่งแดนเทพสี่คนให้เขาได้เขาจะช่วยเราแย่งชิงตี้ชุนไม่ใช่เหรอ ราชาเซลกล่าวเย็นตูในวันนี้อย่าว่าแต่ผู้แข็งแกร่งแดนเทพสี่คนเลยแม้แต่สิบคนก็น่าจะเกินมั้ง ราชาปเยขอมวดคิ้วและพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบบอกตามตรงนะสามวันก่อนผมได้บอกเรื่องนี้แก่หลิวเหล่าเก้แล้วแต่เขาจะลงมือเมื่อไหร่ผมไม่รู้ บางทีเขาน่าจะกำลังเตรียมความพร้อมแล้ว หวังว่าจะเป็นแบบนั้นหากหลิวเหล่าเก้หลอกเราเกรงว่าความหวังในการควบคุมตี้ชุนของเราจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ตระกูลคิงของเราจะพลิกผันส่วนหลิวเหล่าเก้เป็นความหวังเดียวที่เราเหลืออยู่ ราชาทั้งสามของตระกูลคิงต่างก็มีสีหน้าเคร่งขรึมอย่างยิ่ง ในเวลานี้เองที่พวกเขาตระหนักได้ว่าไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตระกูลคิงไม่มีสิทธิ์เข้าไปแทรกแซงในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงเยนตูด้วยซ้ำในขณะนี้รถ เมอร์เซเดส เบนซ์ จี คลาส สีดำหยุดที่ประตูของเยี่ยนเฉินกรุ๊ป ทันทีหลังจากนั้นมีไมบัคสีดำอยู่ข้างหลังซึ่งก็หยุดลงเช่นกัน หญิงสาวในชุดหรูหราก้าวออกจาก เมอร์เซเดส-เบนซ์ จี คลาส ที่ด้านหน้าและชายชราคนหนึ่งก้าวลงจากไมบัคด้านหลัง คุณหนูนี่คือเยี่ยนเฉินกรุ๊ปหยางเฉินอยู่ที่นี่ชายชราวิ่งเหยาะๆไปข้างหญิงสาวแล้วพูด ใครจะคิดว่าชายชราที่เดินออกจากรถไมบัคที่อยู่ด้านหลังหลายสิบล้านจะมีท่าทีที่เคารพต่อผู้หญิงที่เดินออกจากที่นั่งรถ เมอร์เซเดส-เบนซ์ จี คลาส ฉันเริ่มสงสัยในตัวหยางเฉินคนนี้ซะแล้วสิชายหนุ่มที่อายุเพียง ยี่สิบแปด ปีมีความแข็งแกร่งของแดนเทพจริงๆผู้หญิงคนนั้นมองขึ้นไปที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปและพูดด้วยรอยยิ้ม คุณหนูหยางเฉินค่อนข้างหยิ่งและชอบให้คนอื่นอ่อนข้อให้เขาคุณห้ามไปยกตนข่มท่านนะ ชายชราก็พูดด้วยท่าทางเคร่งขรึมตามรายงานของหน่วยสอดแนมจากราชวงศ์สร้างกวนแดนบูโดของหยางเฉินอย่างน้อยก็อยู่ในแดนเทพชั้นกลาง แดนเทพชั้นกลางงั้นเหรอ ดวงตาของหญิงสาวมีแสงคมเฉียบร่างกายของเธอยังคงเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และเธอพูดอย่างมีความหวัง ฉันอยากจะต่อสู้กับเขาซะเดี๋ยวนี้เลย ผู้หญิงคนนี้ดูอายุ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ปีแต่จริงๆแล้วเธออายุ สามสิบ ปีแล้วผิวขาวหุ่นดีและสวยไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรเธอก็ดูไม่เหมือนยอดฝีมือที่เก่งกาจ แต่ที่จริงแล้วเธอเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้นแล้วเพิ่งจะทะลุเข้าไปได้ในวันเกิดครบรอบ สามสิบ ปีของเธอ ข่าวนี้เคยทำให้คนในจิ๋วโจวต่างตกใจผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้นที่อายุน้อยอย่าว่าแต่ผู้หญิงในราชวงศ์เลยแม้แต่ผู้ชายในราชวงศ์ก็ไม่เคยปรากฏมาก่อน เธอชื่อซ่านกวนโหโร่แต่บุคลิกของเธอไม่ตรงกับชื่อนี้เลย แม้ว่าจะเป็นเพียงรุ่นที่สามของราชวงศ์ซ่างกวนแต่ได้รับการสถาปนาให้เป็นรัชทายาทรุ่นที่สามของราชวงศ์ซ่างกวนแล้ว และแม้แต่ราชวงศ์ซ่านกวนก็ออกข่าวมาว่าเมื่อจักรพรรดิองค์ปัจจุบันสละราชสมบัติแล้วถ้าไม่มีใครในรุ่นที่สองรุ่นที่มีวิถีบู๊เหนือกว่าซ่านกวนโร่ก็จะให้เธอสืบทอดบัลลังก์ต่อโดยตรง สามารถจินตนาการได้ว่าสถานะของซ่านกวนโหโร่ในราชวงศ์ช่างกวนนั้นสูงแค่ไหน หากสามารถสืบราชบัลลังก์ได้จริงๆเธอจะต้องสร้างประวัติศาสตร์ในหลายๆเรื่องของราชวงศ์ที่เป็นผู้หญิงคนแรกที่สืบทอดบัลลังก์รวมไปถึงยังสามารถทะลุเข้าสู่แดนเทพด้วยอายุเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น คุณหนูคุณเป็นถึงรัชทายาทของราชวงศ์ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งจะมีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับคุณได้อย่างไร ชายชราพูดอย่างรวดเร็วแม้ว่าผมจะไม่มีความสามารถมากนักแต่ผมก็เป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นปลายให้ผมลงมือแทนคุณหนูทดสอบความแข็งแกร่งของเขาดูก่อนดีไหม ซ่านกวนโหโร่ส่ายหัวไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสมเนื่องจากเขาสามารถมีความแข็งแกร่งแดนเทพชั้นกลางในวัย ยี่สิบแปด ได้เขาก็มีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับฉัน ในแง่ของแดนบางทีฉันอาจจะไม่เก่งเท่าเขาแต่ยังไงแล้วฉันก็มาจากราชวงศ์แม้แต่ผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นกลางฉันก็ได้เอาชนะมาหลายคนแล้วนับประสาอะไร ซ่านกวนโหนวดูภาคภูมิใจตัวเองมากในฐานะดาวเด่นที่สุดของราชวงศ์ซ่างกวนพลังการต่อสู้จะถูกตัดสินโดยแดนบูโดธรรมดาได้อย่างไร ชายชราก็รู้ดีถึงนิสัยของนางดังนั้นเขาไม่ได้เกลี้ยกล่อมมากกว่านี้เขาแค่พูดว่าคุณหนูหยางเฉินคนนี้ก็ไม่ธรรมดาคุณต้องไม่ประมาทศัตรูนะ ผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลฉันจะไม่เป็นไรแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นเธอเดินไปที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปและพูดกับผู้อาวุโสที่อยู่ข้างหลังเธอว่าคุณกลับไปก่อนเถอะ บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ทดสอบแดนด้วยการสัมผัส ชายชราส่ายหัวด้วยรอยยิ้มขมขื่นแต่ท้ายที่สุดเขาไม่ได้พูดอะไรและหันหลังเดินจากไป นี่ก็เป็นเพราะเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของซ่านกวนโหลมากผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นกลางธรรมดาอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของซ่านกวนโหล ประเด็นสำคัญคือด้วยตัวตนของเธอที่กล่าวถึงข้างต้นมองดูในจิ๋วโจวคงมีคนไม่มากที่กล้าทำร้ายเธอเว้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการเป็นศัตรูของราชวงศ์ซ่างกวน ทันทีที่ซ่านกวนโหโร่เข้ามาในเยี่ยนเฉินกรุ๊ปผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนเทพสองคนก็ก้าวไปข้างหน้าขวางทางของเธอไว้ คุณผู้หญิงท่านนี้ท่านมาหาใครหรือ แม้ว่าซ่านกวนโหลไม่ปล่อยแรงกดของเธอแต่ทันทีที่เธอปรากฏตัวก็ทำให้ผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนเทพที่หยางเฉินจัดไว้รู้สึกว่าเธอไม่ธรรมดา ใบหน้าของซ่านกวนโหลก็แสดงความประหลาดใจเล็กน้อยเธอสามารถรู้สึกได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าชายวัยกลางคนสองคนที่อยู่ข้างหน้าเธอเป็นกึ่งแดนเทพ บริษัทแห่งหนึ่งกลับมีกึ่งแดนเทพถึงสองคนไม่ต้องพูดก็รู้เธอรู้สึกตกตะลึงมาก แม้แต่บริษัทชั้นนำภายใต้ราชวงศ์ซ่างกวนก็ไม่มีผู้แข็งแกร่งเช่นนี้มั้ง สวัสดีฉันต้องการพบประธานหยางโปรดช่วยฉันรายงานด้วยบอกเขาว่าราชวงศ์ซ่างกวนซ่านกวนโหลขอพบ เมื่อได้ยินคำพูดของซ่านกวนโหลสีหน้าของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไปอย่างมาก พวกเขาไม่เคยได้ยินชื่อซ่านกวนโร่แต่แน่นอนพวกเขารู้จักราชวงศ์ซ่างกวน เพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเขาถูกส่งมาจากพันธมิตรตระกูลคิงเพื่อมาจัดการกับหยางเฉินแต่หลังจากถูกพันธมิตรตระกูลคิงทอดทิ้งพวกเขาก็ยอมจำนนต่อหยางเฉิน คุณหนูซ่านกวนกรุณารอสักครู่ผมจะรายงานให้ประธานทราบ หนึ่งในนั้นพูดขึ้น โอเคขอบคุณ ซ่านกวนโหลยิ้มเล็กน้อยและเดินไปที่บริเวณรอที่อยู่ข้างๆไม่นานผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนเทพก็มาถึงห้องทำงานของประธานและกล่าวอย่างเคร่งขรึมคุณหยางคนของราชวงศ์ซ่างกวนมาแล้ว หืม ราชวงศ์ซ่างกวน ดวงตาของหยางเฉินหรี่ลงเล็กน้อยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขารู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเยนตู ในบรรดาราชวงศ์หลักทั้งสี่ในจิ๋วโจวมีเพียงราชวงศ์ซ่างกวนเท่านั้นที่ไม่มา เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเพิ่งมาถึงที่เยนตูและก็มาหาเขาทันที อีกฝ่ายชื่อซ่านกวนโหลเธอเป็นหญิงสาวอายุราวๆสามสิบปีแต่จากร่างกายของเธอผมรู้สึกได้ถึงแรงกดดันความแข็งแกร่งของผู้หญิงคนนี้น่าจะบุกเข้าสู่แดนเทพแล้ว หลังจากฟังคำพูดของเขาดวงตาของหยางเฉินก็จริงจังขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะสถานะของซ่านกวนโหลที่เป็นทายาทสายตรงของราชวงศ์ซ่างกวนแต่สตรีผู้นี้อายุน้อยมากก็ได้ก้าวเข้าสู่แดนเทพแล้วพรสวรรค์ด้านบูโดแบบนี้นอกจากตัวเองเขายังไม่เคยเห็นคนที่สองมาก่อนเขาไม่สงสัยเลยว่าสถานะของผู้หญิงคนนี้ในราชวงศ์ซ่างกวนต้องสูงมาก ให้เธอขึ้นมา หยางเฉินกล่าว ครับ ไม่นานประตูสำนักงานก็ถูกเคาะและหญิงสาวสวยคนหนึ่งก็เดินเข้ามา ผู้หญิงคนนี้คือซ่านกวนโหลเธอดูอายุสามสิบปีสวมชุดจีนโบราณของราชวงศ์ซ่างกวนใบหน้าของเธอสวยงามมากผมของเธอมัดสูง และหน้าผากของเธอไม่มีแม้แต่ผมเส้นเดียว คนทั้งคนดูสง่าและมีเกียรติ เก้าจุดห้า คะแนน ถ้าฉินซีได้สิบคะแนนความสวยของผู้หญิงคนนี้จะได้ เก้าจุดห้า คะแนน แน่นอนว่าหยางเฉินไม่ได้โฟกัสที่รูปลักษณ์ของอีกฝ่ายแต่เป็นออร่าของบูโดแดนเทพชั้นต้นซึ่งปรากฏอยู่บนร่างของอีกฝ่ายอย่างคลุมเครือ เมื่อหยางเฉินมองไปที่ซ่านกวนโหลซ่านกวนโหลก็มองหยางเฉินด้วยและดวงตาที่สวยงามของเธอก็เปล่งประกายขึ้นเล็กน้อย นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้พบกับผู้แข็งแกร่งในวัยเดียวกับเธอและแม้แต่เธอก็ไม่อาจมองทะลุหยางเฉินได้ เมื่อเธอมองไปที่หยางเฉินเธอรู้สึกว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงคนธรรมดา สวัสดีครับคุณซ่านกวน ซ่านกวนโหลยิ้มอย่างกระทันหันและยื่นแขนขาวๆนวลๆให้หยางเฉิน สวัสดีครับคุณหยาง ในที่สุดหยางเฉินก็ยืนขึ้นและจับมืออีกฝ่าย แต่เมื่อเขาเพิ่งจับมือซ่านกวนโหโร่จู่ๆพลังที่ครอบงำอย่างมหาศาลก็แทรกซึมจากร่างกายของซ่านกวนโหล หยางเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้ว่าพลังของซ่านกวนโหลจะรุนแรงแต่ต่อหน้าเขามันเป็นเพียงศรจระเข้ว่ายน้ำเขาไม่จำเป็นต้องระเบิดบูโดเพื่อต้านทานพลังนี้ด้วยซ้ำ ด้วยการจับมือนี้หยางเฉินก็รู้เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของซ่านกวนโหลอย่างแม่นยำ ผู้แข็งแกร่งที่เพิ่งทะลุแดนเทพชั้นต้นแต่พลังการต่อสู้ของผู้หญิงคนนี้เทียบได้กับผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นกลางทั่วไป ผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้นอายุ สามสิบ ปียังสามารถข้ามแดนเพื่อต่อสู้กับศัตรูแสดงให้เห็นว่าพรสวรรค์ด้านบูโดของผู้หญิงคนนี้นั้นแข็งแกร่งเพียงใดราชวงศ์ซ่านกวนถือว่ามีอัจฉริยะด้านบูโด มีไม่ช้าซ่านกวนโหลก็ปล่อยมือมองหยางเฉินด้วยรอยยิ้มและพูดอย่างมีความหมายว่าคุณหยางยังไม่ถึงจริงๆภายนอกเธอดูผ่อนคลายแต่ในใจของเธอก็เต็มไปด้วยความตกตะลึง แม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้ต่อสู้อย่างเป็นทางการแต่เพียงเพราะหยางเฉินสามารถต้านทานพลังของเธอได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนสีหน้ามันแสดงให้เห็นแล้วว่าหยางเฉินนั้นไม่ธรรมดา ในฐานะผู้เก่งกาจอันภาคภูมิใจของราชวงศ์ซ่างกวนตั้งแต่เล็กจนโต เธอสามารถฆ่าคนในแดนเดียวกันได้ทันที อาจกล่าวได้ว่าในลูกหลานเธออยู่ยงคงกระพันไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้เธอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยพบชายที่แข็งแกร่งซึ่งมีพรสวรรค์ด้านบูโดเทียบได้กับเธอ แต่ตอนนี้เธอได้พบกันแล้ว หยางเฉินอายุเพียง ยี่สิบแปด ปีและเขาเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นกลาง ซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าพรสวรรค์ด้านบูโดของเขาแข็งแกร่งกว่าเธอมาก คุณหนูซ่านกวนก็มีอาจอย่างรู้เช่นกันครับ หยางเฉินตอบยิ้มยิ้ม บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม เพียงแต่ว่าหลังจากที่เขาพูดคำเหล่านี้ใบหน้าอันสวยงามของซ่านกวนโหลก็หน้าแดงขึ้นเล็กน้อย เธอจ้องไปที่หยางเฉินอย่างมีเสน่ห์แล้วกล่าวว่าในอีกสามวันเจอกันที่การแข่งขันชิงตำแหน่งคิงในเยนตู ทันใดนั้นเธอก็หันหลังเดินจากไป หยางเฉินถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังด้วยใบหน้างงงวย เมื่อกี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำไมเธอหน้าแดง
ผมบอกว่าความแข็งแกร่งของเธออย่างไม่ถึง มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ในขณะนี้ร่างของชายชราเดินออกมาจากด้านข้าง คุณหยางซ่านกวนโหลคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่นานมานี้ในงานเลี้ยงวันเกิดครบรอบ สามสิบ ปีของเธอเธอเพิ่งบุกทะลวงสู่แดนเทพ เขาคือหวังจ้านและตอนนี้เขาติดตามหยางเฉินอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันปัญหา เดิมทีเขาเป็นผู้แข็งแกร่งของราชวงศ์หลงและเห็นได้ชัดว่าเขารู้เรื่องผู้ที่เก่งกาจของราชวงศ์ซ่างกวน ใช่ไม่ธรรมดาแต่เธอต้องการที่จะเป็นคิงแห่งเยนตูโดยอาศัยความแข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้นของเธอมันไม่มีความหวังสักนิดเลยละหยางเฉินกล่าว แม้แต่หมาชาวแม้ว่าเขาจะเป็นแดนราชาชั้นปลายแต่ถ้าเขาปลดบล็อกพลังการต่อสู้และสู้อย่างสุดกำลังของเขาแม้แต่ผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นกลางก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลยนับประสาอะไรกับนาง ในอีกด้านหลังจากที่ซ่านกวนโหลออกจากเยี่ยนเฉินกรุ๊ปเธอก็กลับไปที่คฤหาสน์อันหรูหราทันที คุณหนูท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม ซ่านกวนโหลเพิ่งกลับมาที่คฤหาสน์และชายชราที่ไปเยี่ยนเฉินกรุ๊ปกับเธอก็ออกมาและมองดูซ่านกวนโหลด้วยสีหน้ากังวลใจ ซ่านกวนโหลส่ายหัวเล็กน้อยแต่เธอสูญเสียความมั่นใจและความเย่อหยิ่งที่เธอมีในตอนแรกใบหน้าของเธอก็เคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อย ภายในหนึ่งชั่วโมงนำข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับหยางเฉินมาให้ฉันให้หมด เธอพูดอย่างกระทันหัน คุณหนูผมได้เตรียมพร้อมแล้วนี่คือข้อมูลทั้งหมดของเขาท่านดูสิ ชายชราได้เตรียมเอกสารแล้วและรีบนำเสนอให้เธอ ข้อมูลเกี่ยวกับหยางเฉินนั้นมีไม่มากนักซ่านกวนโหลใช้เวลาเพียงห้านาทีในการอ่านข้อมูล เห็นเพียงในสายตาของเธอดูเปล่งประกายเล็กน้อยเมื่อหกปีที่แล้วเขาเป็นเพียงชายหนุ่มผู้ยากไร้ซึ่งถูกขับไล่ออกจากแปดตระกูลแห่งเยนตูคุณชายที่ตระกูลอี้เหวินขับไล่ออกไปจากนั้นเข้าสู่สนามรบหลังจากนั้นเพียงห้าปีเขากลายเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพ คุณแน่ใจนะว่านี่คือทุกสิ่งที่คุณสามารถหาได้เกี่ยวกับเขา ชายชราพยักหน้าประสบการณ์ชีวิตของเขาช่างไร้เดียงสาจริงๆเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเขาเติบโตขึ้นมาในตระกูลอี้เหวินตั้งแต่ยังเป็นเด็กแต่เขาไปอยู่ในสนามรบมาห้าปีก็มีความแข็งแกร่งที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ยังมีข่าวลือว่าเขาเป็นผู้รักษาดินแดนเหนือซึ่งได้รับการยกย่องจากผู้นำของศัตรูว่าหยางปูไป ซึ่งสามารถต่อสู้กับคนครึ่งประเทศด้วยคนเพียงคนเดียว หลังจากฟังคำพูดของชายชราแล้วใบหน้าของซ่านกวนโหลก็ดูสดใสขึ้นเล็กน้อยคิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นผู้รักษาดินแดนเหนือของกองยุทธการซึ่งเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆบารมีของผู้รักษาดินแดนเหนือมีชื่อเสียงในหมู่ตระกูลชั้นนำเหล่านี้ อย่างไรก็ตามซ่านกวนโหลก็พูดขึ้นอีกครั้งแต่ว่าความแข็งแกร่งของผู้รักษาดินแดนเหนือน่าจะเป็นแดนเทพชั้นยอด อย่าบอกนะว่าหยางเฉินเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอดแล้ว ชายชราส่ายหัวด้วยรอยยิ้มขมขื่นทั้งหมดนี้เป็นข่าวลือผมไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร ซ่านกวนโหลพลิกดูข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับหยางเฉินก่อนหน้านี้เธอเพียงแค่เหลือบมองดูคร่าวๆแต่ตอนนี้เมื่อมองดูดีๆทว่าทันใดนั้นสีหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยความตกตะลึง ถ้าเขาใช้เวลาเพียงห้าปีในการเติบโตจากคนธรรมดาไปสู่ผู้แข็งแกร่งแดนเทพพรสวรรค์ด้านบูโดของเขาไม่สามารถบอกว่าเป็นอัจฉริยะแล้วแต่มันถือว่าขัดกับท้องฟ้าจริงๆ ซ่านกวนโหลพูดอย่างชื่นชมฉันเริ่มฝึกบูโดตั้งแต่อายุสี่ขวบแม้ว่าฉันจะมีพรสวรรค์ด้านบูโดกว่าฉันจะบุกทะลวงในแดนราชาก็ตอนอายุสิบแปดแล้วและอายุสามสิบฉันค่อยทะลุเข้าไปในแดนเทพ อีกอย่างฉันยังคงได้รับการสนับสนุนจากทรัพยากรมากมายจากราชวงศ์ซ่างกวนรวมถึงฉันต้องใช้เวลาตั้งยี่สิบเจ็ดปีในการบุกทะลวงเข้าสู่แดนเทพ แม้ว่าเขาจะเริ่มฝึกบูโดตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของแม่ก็คงไม่สามารถบรรลุความสำเร็จเหมือนในตอนนี้ได้หรอกใช่ไหม ดังนั้นหากสิ่งที่ข้อมูลกล่าวเป็นความจริงบูโดของเขาสามารถกล่าวได้ว่าเป็นการขัดกับธรรมชาติจริงๆไม่เพียงแต่ราชวงศ์ซ่างกวนเท่านั้นที่สืบหยางเฉินแต่ยังรวมถึงราชวงศ์ต้นราชวงศ์ซึ่งเป็นราชวงศ์ในจิ๋วโจวต่างก็รู้บางอย่างเกี่ยวกับหยางเฉินแต่คนที่ไปหาหยางเฉินจริงๆมีเพียงซ่านกวนโหลคนเดียว บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ทวงบุญคุณ เยนตูในตอนนี้มีคนหลายประเภทปะปนกันไปมีบุคคลสำคัญจากตระกูลชั้นนำและบุคคลที่มีบทบาทเล็กๆบางคนที่มาฉกฉวยโอกาสก็มี ในเวลานี้ที่โรงแรมในเยนตูช่างแออัดเกินไปแล้วอีกด้านหนึ่งเศรษฐกิจก็ดูคึกคัก แม้แต่โรงแรมจิ้งหรีดขนาดเล็กๆบางแห่งที่มีสภาพไม่ดีนักก็ได้รับการเช่าเหมาทั้งหมด นอกจากราชวงศ์ทั้งสี่ในจิ๋วโจวแล้วยังมีสมาคมบูโดที่มีชื่อเสียงอีกด้วย ส่วนพันธมิตรตระกูลคิงนั้นถูกตระกูลชั้นนำเหล่านั้นละเลยแล้ว ขณะนี้ณสมาคมบูโดสาขาจิ๋วโจว รถหรูคันหนึ่งค่อยๆหยุดที่ประตูและชายวัยกลางคนก็ก้าวลงมา คุณปู่หวาผมหลงเคอในนามของท่านพ่อจักรพรรดิหลงให้ผมเป็นตัวแทนมาเข้าพบท่าน หลังจากที่ชายวัยกลางคนเห็นหวาอิงเจียเขาก็กล่าวด้วยความเคารพ หวาอิงเจียดูสงบมองหลงเคอจางๆแล้วถามว่าไม่ได้พบมาหลายปีไม่รู้ว่าจักรพรรดิหลงสบายดีไหม ขอบคุณคุณปู่หวาที่เป็นห่วงพ่อของผมสบายดี หลงเคอพูดอย่างรวดเร็ว ตอนที่เขาอยู่ในราชวงศ์หลงจักรพรรดิหลงบอกเขาว่าต้องการเปลี่ยนเป้าหมายในการสร้างสายสัมพันธ์เขายังไม่รู้ว่าเป็นใครจนกระทั่งหวาอิงเจียกลับมาที่เยนตูเขาจึงรู้ว่าใครคือคนที่จักรพรรดิหลงต้องการที่จะสนับสนุน สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือเมื่อสิบกว่าปีก่อนหวาอิงเจียเป็นเพียงผู้แข็งแกร่งบูโดที่ตกต่ำตกต่อยถ้าไม่เพราะได้รับความช่วยเหลือจากจักรพรรดิหลงหวาอิงเจียจะสามารถก่อตั้งสมาคมบูโดและได้พัฒนาและเติบโตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ได้เหรอ อย่างไรก็ตามสมาคมบูโดในปัจจุบันนั้นทรงพลังมากและแพร่กระจายไปทั่วโลกความแข็งแกร่งของหวาอิงเจียนั้นก็ยากจะหยั่งถึงและหลงเคอเองก็ไม่รู้จะบอกหวาอิงเจียอย่างไรดีว่าจักรพรรดิหลงต้องการให้สมาคมบูโดยอมจำนนต่อราชวงศ์หลง จักรพรรดิหลงให้คุณมาหาผมไม่ใช่แค่มาเยี่ยมธรรมดาละมั้ง มีอะไรก็พูดมาตรงๆเถิด หวาอิงเจียกล่าวอย่างใจเย็น หลังจากได้ยินคำพูดของหวาอิงเจียแล้วหลงเคอก็พูดว่าคุณปู่หวาคุณน่าจะยังจำได้ใช่ไหมสี่สิบปีที่แล้วปู่ของผมเคยได้ช่วยคุณ หวาอิงเจียพยักหน้าและยังคงมีความรู้สึกขอบคุณอยู่ในสายตาของเขาแต่เขาก็ยังพูดอย่างสงบถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของจักรพรรดิหลงบางทีผมหวาอิงเจียคงไม่มีวันนี้ คุณบอกให้จักรพรรดิหลงวางใจได้เลยผมหวาอิงเจียไม่ใช่คนประเภทจิตใจเหี้ยมโหดเยี่ยงหมาป่าหากวันหนึ่งผมสามารถควบคุมตี้ชุนได้ผมจะไม่มีวันลืมจักรพรรดิหลงแน่นอน การแสดงออกบนใบหน้าของหลงเคอแข็งทื่อทันทีเพราะงานที่จักรพรรดิหลงมอบให้เขาไม่ใช่การรับส่วนแบ่งจากสมาคมบูโดแต่คือให้สมาคมบูโดยอมจำนนต่อราชวงศ์หลง แต่คำพูดของหวาอิงเจียได้ปิดกั้นคำพูดที่ไม่ได้พูดของเขาหมดแล้วหวาอิงเจียจดจำบุญคุณของจักรพรรดิหลงและจะตอบแทนจักรพรรดิหลงแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะจำนนต่อราชวงศ์หลง อะไรนะ จักรพรรดิหลงมีอะไรจะบอกผมอีกเหรอ หวาอิงเจียขมวดคิ้วมองไปที่หลงเคอและถาม ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวบนร่างกายของเขาไม่โกรธแต่ดูน่าเกรงขามทำให้หลงเคอรู้สึกกดดันอย่างมาก ไม่ ไม่มีอะไร หลงเคอปาดเหงื่อเย็นเฉียบออกจากหน้าผากและปฏิเสธอย่างรวดเร็ว ต่อหน้าหวาอิงเจียเขารู้สึกเหมือนเป็นเด็กอนุบาลไม่สามารถต้านทานแรงกดดันของหวาอิงเจียได้ แม้แต่ต่อหน้าจักรพรรดิหลงเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้ หลังจากที่เขาบอกจุดประสงค์ที่แท้จริงของตัวเองเขาก็กลัวว่าหวาอิงเจียจะฆ่าเอา นี่เมื่อไม่มีอะไรแล้วก็ตกลงกันแบบนี้นะในการแข่งขันชิงตำแหน่งคิงแห่งเยนตูในอีกสามวันข้างหน้าผมจะเป็นแชมป์และสืบทอดตี้ชุนอย่างแน่นอน หวาอิงเจียกล่าวอย่างภาคภูมิใจเมื่อถึงเวลานั้นผมจะประกาศให้สาธารณชนทราบว่าราชวงศ์หลงเป็นพันธมิตรของสมาคมบูโดของผม ขอบคุณครับคุณปู่หวา หลงเคอรีบขอบคุณเขาแล้วลุกขึ้นกล่าวว่าคุณปู่หัวถ้าอย่างนั้นผมจะกลับไปบอกข่าวดีกับจักรพรรดิหลงก่อน โอเค หวาอิงเจียกล่าวนิ่งๆหลังจากรอให้หลงเคอออกไปไกลแล้วชายที่แข็งแกร่งข้างๆหวาอิงเจียก็พูดขึ้นอย่างเย็นชาหัวหน้าสมาคมเห็นได้ชัดว่าชายผู้นี้พูดไม่จบ จงใจพูดถึงเรื่องเก่าๆเกรงว่าคงต้องการให้สมาคมบูโดยอมจำนนต่อราชวงศ์หลง หวาอิงเจียกล่าวด้วยท่าทางไร้ความรู้สึกสมแล้วที่เป็นจักรพรรดิหลงเขายังคงเหมือนเดิมหยิ่งผยองและเผด็จการ ถ้าราชวงศ์หลงยอมถอยก็แล้วไปหลังจากที่ผมควบคุมตี้ชุนแล้วผมจะประกาศข่าวการเป็นพันธมิตรระหว่างสมาคมบูโดและราชวงศ์หลงด้วย แต่ถ้าพวกเขาไม่ยอมและต้องการให้ผมมอบสมาคมบูโดเพราะบุญคุณอันเล็กน้อยในตอนนั้นก็อย่าโทษผมที่หยาบคาย เสียงนั้นลดลงและรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวก็แทรกซึมออกจากตัวเขา เขาไม่ได้ปฏิเสธการช่วยเหลือของจักรพรรดิหลงในสมัยนั้นแต่เขามีทุกอย่างที่เขามีในตอนนี้และด้วยความพยายามของเขาเองเท่านั้น